Thoughts can keep you down, pushing deep until you drown, or they can keep you up strong, focused on the now. Uh, glass half full or has it been emptied out? Well, that's all up to you and your mind. Do you doubt anything, everything, not a thing? Make my thoughts work for me, manifest what I need, what I want, what I see. I could be anything, I attract all the things that I see. I believe I'll achieve as I breathe in and out again and again. I don't doubt, I sit and I plan and I found out that I can execute if I'm driven, if I listen, if I learn all the wisdom, read some books, something written, watch the best teach a system I invest, never hidden, I ain't scared. Ain't no
อ่ากันเนี่ยก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆกันเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามให้กันเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะผมก็ได้เล่นเป็นตัวละครอย่าง Erin นะครับต้องบอกอย่างนี้นะว่าเอ่อผมลงคลิปตัวละครตัวนี้บ่อยมากๆเพราะว่าผมใช้ไต่แรงบ่อยนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวหลักเลยคือตัวมันดีมากๆนะหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าตัวละครตัวนี้มันดีมากจริงๆนะ อ่าสำหรับ tier rank นะครับผมให้มันอยู่ในระดับ S เลยนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงกับเอลสูหรือว่าแวนนะครับที่ที่แบบว่าเออมีตี้นะถ้าเกิดแบบมีตี้แล้วก็คุณเล่นคุณเล่นแวนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณเล่น solo rank เนี่ยผมก็ยังยกให้เอลสูเล่นง่ายกว่ามากๆนะเพราะว่าตัวเอลสูนะครับถ้าเกิดคุณเล่นได้เก่งมากเนี่ยตัวมันจะมีทั้ง skill หนีมีทั้งแบบ skill ช่วยแบบอ่า ช่วยเพื่อนเล่นก่อนได้นะแบบเออ poke ไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับได้ดีมากๆแล้วก็ skill มันระยะไกลนะครับเอลสูเนาะแล้วก็มี skill หนีด้วยนะครับมีความคล่องตัวสูงมากๆแต่ Erin นะครับมันก็มีข้อดีของมันนะก็คือตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างจะอึดมากๆครับ อึดในชนิดที่ว่าแบบ ในบางตาเนี่ยผมรับ damage พอๆกับแท้งเลยนะเออในบางเกมเนี่ยผมรับ damage พอๆกับแท้งนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ผมก็ตายไปก่อนแล้วนะ <laughs> ตายไปก่อนแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะตัวแรกตัวแรกใจเย็นนะครับ ไอเทมที่ผมจะออกนะครับผมก็จะมีเป็นอ่าดาบคี Frostguard นะครับแล้วก็อ่าไอเทมดูดเลือดที่เป็นเหมือนอมยิ้มอะครับของของอ่าของเวทนะแล้วก็เป็นเจาะเกราะนะครับเวทนะครับ แล้วก็เป็นอ่าแข็งนะประมาณนี้สำหรับทางด้านของไอเทมนะครับ คราวนี้ตัว Erin ก็อึดมากๆแล้วนะแล้วก็แบบรับ damage ได้ดีมากๆแล้วนะครับรวมถึงทำ damage ได้ดีด้วยนะ อย่างจังหวะนี้ผมก็ยังไม่ตายนะครับแล้วก็แบบ สวนมีหน้ากลับไปได้ด้วยนะ ก็ด้วยความอึดของเรานะครับตัวพลังแฝงนะครับหลายคนเนี่ยเออ น่าจะใช้โล่กันถ้าใครที่แบบไปใช้ พวกแบบนกกระจิบอะไรพวกนี้นะครับก็เปลี่ยนมาเป็นโล่นะ โล่ดีกว่ามากๆนะครับช่วยให้ยืนเลนได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ rune นะครับก็เป็นดูดเลือดแวมไพร์นะเออเพราะว่า rune rune เนี่ยช่วยให้เราแบบสามารถรับเลนได้เวลาที่เขามาลุมหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ตามนะครับทำให้เราแบบสามารถยืนเลนแล้วก็รับเลนได้ดีนะ ตอนนี้สกอร์ก็สี่ต่อสี่นะครับ ต้นเกมเนี่ยก็ถือว่าทรงๆนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นมูราด roam นะครับ ผมมองว่าเขาน่าจะแบบเอามาปาดฟรีๆใส่เรานะ ก็คือ เรามีทั้ง Erin แล้วก็ ยูเอเนาะที่แบบตัวไม่ได้มีความคล่องตัวสูงอะตัวมูราดมันค่อนข้างจะเข้ามาปาดเราง่ายนะ แต่ว่าตัวเราอะดูดเลือดได้ดีนะครับ เวลาที่โดนมูราดปาดอะไรเงี้ยก็เต็มที่ก็ครึ่งหลอดอะ เออเราก็ไปหาดูดเลือดได้นะ จังหวะจังหวะนี้ผมก็สวนแล้วก็เก็บฮายาไปได้นะครับ เนี่ยวีล่ามาก็นั่นแหละเรารับ damage ได้เนาะเราแบบไม่ได้บางขนาดนั้นนะครับ เทเล่นดีนะตอนนี้ มีมูราเข้ามาทางขวาครับ ต้องระวังนิดนึงนะ คืออึดก็จริงนะครับ แต่มันตายได้นะเว้ย <laughs> เนี่ยเทนถ่ายสวยมากๆนะครับ อึดก็จริงนะ เพื่อนต้องเข้าใจก่อนนะว่าอึดก็จริงแต่ว่ามันตายได้นะตอนนี้ก็ไล่ไปเลยครับ ต่อให้ซิลมี ulti หรือว่าอะไรก็ตามนะ เราไม่ตายนะครับ แล้วก็เทเนี่ยเข้ามาช่วยเล่นได้ดีด้วยนะ ผมเรียกได้ว่าแบบเดินไล่เป็นแท้งเลยนะครับ อ่าโอเคไม่เป็นไรนะ ได้อยู่นะครับ ตอนนี้สกอร์ผม สี่หนึ่งสอง นะ ถือว่าเปิดเกมมาผมทำได้ดีมากๆครับ แล้วเทนช่วยเคลียร์ wave ตรงนี้เพื่อให้เรากดดันเอาป้อมด้านบนได้นะครับ เราคิดว่าน่าจะได้ป้อมด้านบนด้วยนะ แต่ว่ามีมูราดมาครับ จังหวะนี้ก็เลยแบบต้องถอยออกมาก่อนอะ เล่นในป้อมก็อาจจะห้าวไปนิดนึงนะ ดูดิ ดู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  <laughs> มูราดเรียบร้อยนะ เนี่ย มีไฮยาเตะเข้ามานะ เรายังมีแข่งนะครับ เนี่ยเราก็จู้แข่งไปนะ แล้วจังหวะนี้เขาแข่งสวนนะครับ เราก็เนี่ย ดูดิ ไอตัว item เราเราก็ rune เราอ่ะ มันช่วยเราแบบ เออ สวนได้นะ เด้งเลือดกลับมาได้นะครับ ดูดิ เนี่ยเนี่ยผมแป๊บเดียวผมเลือดจะเต็มอีกแล้วนะ เนี่ยเราก็เล่นต่อได้เลยนะครับ จริงๆเนี่ย เดินไปหาเลือดอีกก็ได้นะ ไม่ต้องกลับไปดีก็ได้นะ แต่ว่านั่นแหละผมเอาชัวร์นะ ก็เลยกลับไปดีนะครับ แล้วเทมาจังหวะนี้ไอ้พยายามจะไถเสิร์ฟให้ครับ เฮ้ยมูราดทิ้งเงาไว้ ประมาทจัดเลยนะ จริงๆถ้าเขาเข้ามาเนี่ยผมก็สู้ได้นะครับ ได้ป้อมกลางหรือเปล่า โอเคได้ป้อมกลางนะ ปล่อยเพื่อนไปเคลียร์ด้านบนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เอาจริงๆตัวเรา split lane ได้ดีกว่านะ มีทั้งแพนด้าแล้วก็มีทั้งอ้อยนะครับ การเดินเกมแบบอ่า split lane ข้างมันน่าจะทำได้ดีกว่ามากๆนะ เราก็พยายามเล่นตรงกลางนิดนึงครับ จากนี้เพื่อเราเก็บไฮยาได้ปุ๊บผมก็ตัดสินใจเปิดมังกรเลยครับ จริงๆก็อยากไปช่วยเพื่อนเล่นนะแต่ว่าไม่ต้องฟิกข้ามไปดิ ใจอะคือยังไม่อยากเสียฟิกนะแต่จริงๆอะถามว่าข้ามไปเล่นเนี่ย มีโอกาสเก็บ kill ได้ไหมครับตอบก็คือมีนะครับ damage เราเยอะนะตอนนี้ เรียบร้อยครับมูราด เนี่ยดูดิผม ulti ไล่เข้าไปเห็นปะ damage ผมแรงมากนะ คือนอกจากมันอื่นแล้วมันยังแรงด้วยอ่ะมันก็เลยเป็น carry ที่แบบเออมันโดนล้วงยากนะมันไม่ได้โดนล้วงง่ายนะครับ มันเหมือนแบบขาตายแต่ว่า มันก็ไม่เชิงมันก็ขาตายเลยเนาะเพราะว่าไอ้ skill กระดืบอะ <laughs> เวลาที่เนี่ยเนี่ย skill ตีแล้วสไลด์อย่างเงี้ยกระดึบนิดเดียวเองมันแต่มันช่วยจุกได้นะ ในบางจังหวะเนี่ยมันช่วยให้แบบจุกได้นิดนึงจุกได้เลยนะครับ ช่วยเราแบบเอออาจจะหลบฝั่งตรงข้ามได้อะไรได้นะพ้นระยะเขาแบบแค่นิดนึงก็ช่วยได้นะครับ แต่ถามว่าแบบ ช่วยได้เยอะขนาดนั้นไหมก็คงไม่นะก็กลายเป็นว่าตัวนี้มันก็ถือว่าเป็นตัวขาตายตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็นั่นแหละข้ามขื่อไม่ได้ก็แปลว่าแบบการที่เราจะเข้าไปทำ damage ได้เนี่ยเราต้องเข้าไปตรงๆนะครับ แล้วจากนี้ฟิกไล่มานะ แต่ว่านั่นแหละครับมันก็รับ damage เยอะไปนะยังไงก็ยังคงเป็น carry ไม่ใช่แทงนะครับ การที่แบบโดน damage เต็มๆเนี่ยก็ก็ตายอยู่ดีนะแต่เวลาที่กด ulti นะครับแล้วก็แล้วก็เราโดน damage อะ เราก็ยังมีแบบ ulti ที่ช่วยให้เราแบบดูดเลือดมาได้นะต่อให้เราโดน ซี ซี อยู่ก็ตามนะครับ ไถสวยอีกแล้วนะ แล้วเนี่ยอย่างจังหวะนี้ยีน่าดักผมเต็มๆนะครับ แล้วเลือดผมไม่เต็มหลอดด้วยนะยีน่าก็ combo ได้แค่ครึ่งหลอดนะครับ พอเราไม่ตายเนี่ยเราปล่อย ulti หรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ได้เลือดกลับคืนมานะครับยังไงยีน่าก็ล้วงเราไม่ตายนะ นอกจากเขาจะมาสองคนสามคนอะไรประมาณนี้นะครับ
Day without dance is a betrayal of
แต่แบบว่าคนเดียวเราคาดหวังว่าเอ้ยจะมาล้วง carry แบบ Erin ได้เนี่ยฝันไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นลิงเป็นนาคอยอะไรก็ตามลิงเนี่ย มันเหมือนจะแบบตุบๆแล้วหายไปเลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแบบตุบแล้วกด ulti ทันนะครับไม่ตายนะบอกก่อน แล้วก็สวนตายเองนะครับ ตอนนี้พยายามจะมาล้วงผมอีกแล้วนะ ด้วยความที่พลังแฝงโลกกับ Frostguard อะไรพวกนี้ด้วยนะครับทำให้แบบเออเขาเราไม่ลงนะ ตอนนี้ก็สิบสองหกแล้วครับถือว่าแบบเอาเรื่องจัดนะตอนนี้เดือดเลย ผ่านมาแค่ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนาทีละคิวอะ นาทีละคิวกว่าด้วยนะ <laughs> เนี่ยพอเราเจ็บนะเราก็มาตีดูดเลือดนะดูดเลือดคืนค่อนข้างเยอะครับ
There is always time.
For one more adventure.
เอาจริงๆมันเก่งมากนะ ผมให้เป็นรองแค่แค่เอลสูนะครับ แต่ว่าถ้าแบบกดห้าเนี่ยก็ยังเป็นรองแวนนะ แต่ว่าถ้ากดโซโล่นะ ผมให้รองเอลสูนะครับ เพราะว่าเอลสูมันใช้ได้หลากหลายกว่านะ แล้วก็มันมี skill หนีที่ดีกว่านะครับ รวมกับ damage มันก็ดีด้วยนะ ในบางครั้งมันก็สามารถ poke ในระยะไกลๆได้ด้วยนะครับ ทำให้แบบตัวมันประโยชน์เยอะกว่า แต่ถ้าเกิดแบบว่าสู้กันตรงๆอ่ะไม่มีตัวละครตัวไหนที่เอา Erin ได้นะครับ แล้วเหมือนเทเราจะลึกนะ แต่ว่ายังไม่ล้มนะครับ ยังไหวอยู่นะ
A day without dance is
สกอร์ ยี่สิบเจ็ดต่อสิบนะครับ แล้วโอ้โห จังหวะนี้อ้อยห้าวไปเยอะเลยนะ แต่ว่าผมมามาเก็บเขาไปได้นะครับฟิลอะ แต่อ้อยห้าวไปนะเมื่อกี้ โดดเข้าไปดื้อๆเลยนะครับ คงคิดว่าโดดเข้าไปแล้วจานตีออกทันนะ แต่ว่าโดนจุ๊บก็เลยสุดท้ายเนี่ยตายนะครับ มูหลาก็พยายามเจ้าผมนะ แล้วก็ผมเนี่ยตีหล่นไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แบบคอนเซปต์เราก็คือแบบ เออเขาล้วงเราไม่ตายเราสวนนะ เนี่ยเขาพยายามมาสองคนอีกแล้วนะครับ ผม flick ออกนะ จริงๆเราไปตี creep อะไรแป๊บเดียวก็เลือดกลับมาเต็มแล้วนะครับ เนี่ยมูราพยายามจะสับผมนะ เนี่ยก็ยังไม่ตายนะครับ ติดพลังแฝงโล่นะ โดนสวนตายเองด้วยนะครับ เนี่ยแล้วผมดูผมดูเลือดกลับมาดิ เดี๋ยวแป๊บเดียวไป fight ต่อได้อีกนะครับ ไม่เก่งได้ไง บางคนบอกว่าตัวมันไม่เก่งนะ ตัวมันเก่งมาก เก่งมากเลยแหละ ถึงมันจะไม่เท่าแวนกับเอลสูก็เถอะ แต่ว่าแวนอะมันต้องกดห้ากดโซโล่ก็ไม่เก่งนะ สำหรับผมว่าแวนกดโซโล่คือกลางๆนะครับ ถ้าเกิด roam ดีเพื่อนร่วมทีมดี เก่งโคตรแวน แต่ถ้าเกิดแบบกดโซโล่แล้วแบบเพื่อนร่วมทีมอ่า roam ง่อยมาก mage เล่นไม่ได้อะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่าซวยนะครับซวยนะ เพราะตัวมันไม่มี skill หนีนะครับ แล้วก็แบบว่ามันไม่ได้อึดมากนะ อี ดี มันอึดกว่านะครับ คือถ้าผมเกิดอะผมก็คิดว่าไหวชิวอะแค่นั้นแหละ คือถ้าผมเล่นตัวละครตัวเนี้ย แล้วผมเกิดนะ ผมมั่นใจเลยว่าชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์ wave ด้านล่างนะ จะเลเวลสิบห้านะครับ นิดเดียวนะ พยายามจะปิดทางหน้าของมูราดนะครับ ผมยังไม่ได้ใช้ ulti นะ ตายปะ น่าจะตายนะครับ อุ้ยสับได้เหรอ โอเคแต่ยังตายอยู่นะ เนี่ยผมรับ ดูดิ แล้วผมสวนดูดิ เพื่อนๆพอนึกภาพออกใช่ป่ะแบบ มาล้วงปุ๊บแล้วแบบล้วงไม่ได้อะล้วงไม่ได้แล้วประเด็นคือมันสวนแล้วมันดูดเลือดคืน อ่า พอ Erin สวนดูดเลือดคืนนะครับ ตอนนี้กำลังแบบคุยอยู่เลยนะ ก็นั่นแหละยังไงก็คงเป็น carry นะโดนเต็มๆก็ตายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบไม่ตาย จริงๆเมื่อกี้ไม่ตายได้นะผมไม่ได้โฟกัสนะครับ ถ้าแบบผมกด ulti ทันนะผมบอกเลยว่า วีล่าไม่รอดนะครับวีล่าไม่รอดแต่ถ้าเกิดแบบว่ามีแข็งด้วยนะโหยิ่งหนักเลย <laughs> เอาไม่ลงแน่นอนนะ แต่ว่าจังหวะนี้เพื่อนเราก็จบบ้านไปได้นะเนี่ย น่าจะจบได้นะคนเยอะกว่ามากๆนะครับ ก็จบไปได้นะครับ ตัวผมอะเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูท้ายเกมแล้วกันว่าเออมันรับ damage ได้เยอะจริงไหมแล้วก็มันทำ damage ได้ดีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ได้เป็น เอ็ม วี พี ไปนะมันก็ไม่แปลกอยู่แล้วป่ะ <laughs> คิวขนาดนี้นะครับ อ่าเราก็ได้คะแนนถึงสิบสามเลยนะคือเยอะฉีกเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับ ก็ดูดิทำ damage ไปยี่สิบแปดรับ damage ไปยี่สิบเก้าเวอร์ไหม อ่าโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย